ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนา อยู่ในราศีตุลนะครับ ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็จะมีการไลฟ์สดนะครับ อยู่ที่ช่องสีดำนะครับ เป็นประจำนะก็จะเป็นการไลฟ์ดูดวงฟรีเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สแกนนะครับ QR code นะครับ ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ช่วยกดนะครับ ติดตามให้อาจารย์หน่อยนะครับนะเผื่อเวลาอาจารย์ไลฟ์สดปุ๊บก็จะเด้งนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ได้เข้ามาดูนะครับ ดวงฟรีกันนะครับนะท่านใดสนใจก็สแกน QR code ได้เลยนะครับ นะครับเข้าไปที่ช่องดำนะครับ กดเข้าไปครับปึ้งนะครับ มันจะเข้าหน้าจออย่างนี้เนาะไปที่แชร์โปรไฟล์เห็นไหมครับ กดไปที่แชร์โปรไฟล์แล้วจะมีอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับนะกดเข้าไปอย่างนี้เลยปึ๊บ เนี่ยแล้วก็สแกนอย่างนี้นะครับปึ๊บมันก็จะเข้าอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพ นะครับฮินดูแล้วก็ไพ่โหราศาสตร์มาช่วยขยายว่า สิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ สำหรับชาวราศีตุลนะครับ ก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระศุกร์นะฮะเราจะเรียกว่านะครับตนุนะครับ นะดาวพระศุกร์ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวนะครับ ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรยังไงบ้างในช่วงของเดือนนี้นะครับ อีกภพเรือนหนึ่ง นะครับ มาจากในราศีพฤษภนะฮะเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับ ที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับผิดหวังไม่ได้ดั่งใจนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะตนุเราไปไหนก็ปรากฏว่าในช่วงนะครับของวันที่9นะฮะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยตนุรักเราเนี่ยไปอยู่ในราศีกรกฎนะครับ แล้วได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ ราชโชคฉรกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะครับ การที่ชาวราศีตุลนะครับ ได้ตำแหน่งราชาโชค ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ จะมีคนนิยมชมชอบ นะครับ มาช่วยเหลือเราในวิถีชีวิตเราในลักษณะต่างๆ อันนี้ถือว่าดีก็คือเป็นช่วงที่เรามีโอกาสนะครับ หลายๆอย่างนะครับ และดาวพระศุกร์ที่เป็นตัวเราเองนะครับ เดี๋ยวก็จะไปสัมพันธ์กับดาวพุธนะครับ ซึ่งเป็นดาวความสำเร็จแล้วก็เป็นดาว คู่ธาตุเรานะฮะแล้วก็เป็นคู่สีติธาตุด้วยถือว่าในช่วงนะครับ ตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไปสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยผมมองว่า โอกาสของคุณเนี่ยคือปังปุริเยเปปุริยังเลยนะครับดีมากๆเลยนะฮะยินดีด้วยนะครับแต่สำหรับท่านที่ บังเอิญมีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีจรระมัดระวังนิดนึงเพราะคำว่ามรณะไปกัมมะเนี่ย มันจะส่งผลให้วิถีชีวิตของเราเองนะครับจะมีปัญหานะครับไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งนะครับอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีเนี่ยบอกได้เลยว่า คุณปังแบบสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ นะครับ เทพฮินดูเนี่ยจะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับ ก็คือขอให้คุณตั้งใจนะครับตั้งใจมีงานอะไรหน้าที่อะไรก็ทำให้เต็มที่นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการปกป้อง นะครับครอบครัวนะครับไพ่ปารวตีนะครับเราดูจากภาพเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีพระแม่อุมาเทวีอุ้มนะครับองค์พระพิฆเนศเนาะแล้วก็พระศิวะแปลงเป็นสิงโตนะครับให้พระนางนั่งนะครับแล้วตัวเองก็ถือดาบนั่นหมายถึงว่าคืองานการอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ตั้งใจเต็มที่นะครับแล้วก็ทุ่มเทให้กับองค์กรนะครับบริษัทนะครับเต็มที่คุณก็จะประสบผลสำเร็จนะครับส่วนอีกภพเรือนหนึ่งที่มาจากราศีพฤษภ ที่มาจากเจ้าเรือนมรณะและได้ไพ่ใบนี้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับปรึกษาครอบครัวนิดนึงนะครับคนจะมายืมเงินหรืออะไรยังไงก็อย่าตัดสินใจเองนะครับปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะครับแฟนหรืออะไรก็ได้นะครับเพื่อมันจะได้ไม่เกิดความเสียหายในลักษณะต่างๆเนาะเป็นการป้องกันตัวเองนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับ โหราศาสตร์นิดนึงนะครับว่าท่านจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะ ไพ่โหราศาสตร์ได้ไพ่ราหูกับดาวมฤตยูนะครับไพ่นี้ก็คือต้องบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่คนที่จะเข้ามานะครับนะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นนะครับพระราหูเนี่ยก็เป็นพวกความมัวเมาต่างๆเนาะมฤตยูแปลไพ่เพศก็คือวิถีชีวิตเราจะเจอคนไม่ดีอ่ะเนาะเจอมิจฉาชีพเจอ call center เจอ คนที่ไม่หวังดีกับเรานะครับยังไงเรามาระวังนิดนึงมีสตินิดนึงนะครับก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะครับนะอะไรที่ เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเกี่ยวเรื่องของการงานหรืออะไรระมัดระวังให้รอบคอบนะฮะอะไรที่มันทำให้เราเสียหายเราก็อยู่ห่างๆนะครับเราจะได้ปลอดภัยนั่นเองนะครับนะนะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูนะครับดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับที่ดีสำหรับชาวราศีตุล เราจะเรียกว่าภพลาภะเนาะลาภะก็แปลว่าความโชคดีรายได้2รายได้3โอกาสต่างๆนะครับที่จะเข้ามาหาเราอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับก็ตั้งแต่วันที่16นะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ย ดาวเจ้าเรือนลาภผลเนี่ยไปแสดงผลในเรือนของกัมมะและถึงตัวเรานะครับชาวราศีตุลก็จะมีในลักษณะของโอกาสนะครับเข้ามาหลายๆอย่างเลยสำหรับวิถีชีวิตเรานะครับจะมีความโชคดีเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยเลยนะครับสำหรับชาวราศีตุลก็อยู่ที่ว่า คุณชอบไม่ชอบคุณถนัดไม่ถนัด อะไรประมาณนี้นะแต่โอกาสมาแล้วความโชคดีต่างๆมาแล้วนะก็ขอให้ชาวราศีตุลนะครับตั้งใจเต็มที่นะครับแล้วคุณก็จะประสบผลสำเร็จแล้วเรามาดูซิว่าไพ่นะจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่พระศิวะนาฏราชนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่นะครับเปลี่ยนแปลงสภาพหนึ่งไปสู่สภาพหนึ่งนะครับปกติพระศิวะเนี่ยท่านจะเป็นคนที่นั่งสมาธิอย่างเดียวนะไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่การที่ท่านลุกขึ้นมานะครับเต้นนะครับหรือลุกขึ้นมานั่งหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย นะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองนะครับจะต้องมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับที่ให้ต้องตัดสินใจนะครับนะถ้าตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็ยุ่งยุ่งวุ่นนะเราก็ดูว่าสิ่งที่เข้ามานะครับให้คุณให้โทษประมาณไหนแต่มีแนวโน้มไปในทางที่ดีเนาะเพราะว่ามีองค์พระพิฆเนศนะครับคอยมาประทานความสำเร็จให้นะครับก็อยู่ที่ตัวเรานะครับแต่ว่าโอเคโอกาสวาสนาเข้ามาแล้วนะครับ active หน่อยเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่โหราศาสตร์จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับก็ได้คู่มิตรนะอังคารกับดาวศุกร์นะ คู่นี้นะครับเป็นคู่มิตรนะครับแต่เป็นมิตรในลักษณะแบบว่า ตามใจกันนะครับเฮไหนเฮนั่น ออกไปในแนวความสุขความบันเทิงนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับเราก็ดูว่านะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรานะครับให้คุณให้โทษกับเรามากน้อยขนาดไหนเราก็พิจารณาให้ดีนะครับถือว่า ดาวก็เดินดีนะครับไพ่ก็เดินดีทั้งสองไพ่เลยนะก็ยินดีด้วยกับชาวราศีตุลที่คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะครับในช่วงนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง นะดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกนะเราจะเรียกว่าภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะเงินเงินทองทองนี่ต้องยกให้ดาวอังคารเลยนะ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับท่านมาจากเจ้าเรือนในราศีเมษนะฮะเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะฮะที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตั้งแต่วันที่13นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับจะอยู่ในเรือนของมรณะนะครับเรียกว่าปัตตนิ โทษทีเขาเรียกว่ากระดุมพระนะครับไปอยู่ในเรือนของมรณะการเงินมีปัญหานะครับแต่จะมีปัญหาเรื่องอะไรอยู่ที่ว่าพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรที่สัมพันธ์ถึงนะครับดาวอะไรตั้งรับอันนี้ก็เป็นการบ่งบอกว่าการเงินจะมีปัญหาบางคนของเสียของซ่อมบางคนหมดไปการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนอะไรก็ว่ากันไปนะถ้ามีการลักษณะของการวางแผนนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับก็จะช่วยให้คุณประสบผลสำเร็จนะครับได้อย่างนะครับดีเยี่ยมนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะก็คือมาจากเรือนคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญานะครับเงินส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับคู่ครองได้ส่วนหนึ่งนะเพราะดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยไปตกเรือนมรณะนะครับก็ มีเกณฑ์นะครับที่จะ พลาดท่าเสียทีนะสำหรับชาวราศีตุลนี่คุณมีเกณฑ์มากๆเลยที่คุณจะถูก นะครับ คนที่เราไว้ใจอาจจะทำให้เราเองยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะฮะอาจจะเป็นคนรักก็ได้หรือจะเป็นคู่สัญญาอะไรยังไงก็ได้ นะครับดาวอังคารเนี่ยถือว่าหนักพอสมควรนะครับเพราะว่าได้ตำแหน่งพินทุบาทดาวอังคารอยู่ภพที่8เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วคนจะไม่ค่อยเกรงใจนะครับจะทำอะไรยังไงก็จะทำให้เราเสียหายอยู่ดีๆก็อยากจะยืมเงินก็ยืมเงินนะครับบางทีก็รับลวงพรางอะไรต่างๆถือว่าต้องระมัดระวังนะครับเรื่องเงินกับเรื่องคู่สัญญาให้ดีนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับเพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหานะครับ มากๆเลยนะครับหรือบางคนอาจจะ อึดอัดนะครับกับคู่ครองหรือคู่สัญญาให้ทำบางสิ่งบางอย่างถ้าเป็นในทางที่ดีอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเป็นในทางไม่ดีอันนี้ยุ่งยุ่งวุ่นถ้าทางที่ดีทำงานเช่น เราอาจจะเป็นคนที่ไม่อยากจะเรียนรู้อะไรแฟนก็มาจำจีทำใจเธอเรียนแบบนี้สิเธอไปหา รายได้เสริมพิเศษสิเธอไปหาข้อมูลอย่างงู้นอย่างนี้สิอะไรเงี้ยบางที แฟนทำให้เราแบบอาจจะหงุดหงิดแต่เขาหวังดีกับเราไงอย่างเงี้ยถือว่าได้ไม่มีปัญหานะแต่แบบสำหรับบางคนโอ้โหยืมเงินไปลงทุนแล้วก็ไม่ทำนานทำเองก็ไม่ทำนะปรากฏว่าไปฝากเพื่อนทำอีกทีโอ้ ยุ่งเลยนะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ได้ไพ่นะครับทุรคานะเทวีไพ่นี้ก็ต้องบอกว่า เราปฏิเสธไม่ได้เนาะบางทีเราอาจจะเจอคู่ครองหรือเจอแฟนที่เขามีอำนาจมากกว่าเราเนาะอาจจะเคยมีบุญคุณต่อกันคือพูดง่ายว่าน้ำท่วมปากปฏิเสธไม่ได้เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แบบ เขาเรียกว่าเต็มคาราเบลอ่ะนะผู้หญิงขี่สิงโตได้อ่ะสิงโตขาวได้นี่ก็ไม่ธรรมดาอันนี้ก็เป็นพระแม่อุมาเทวีนะครับก็อวตารมาเหมือนกันนะอาวุธครบมือเลยนะครับทั้งธนูทั้งคันศรทั้งมีดทั้งอะไรสารพัดพร้อมรบนะก็คือบางทีเราถ้าเรารู้ว่าเราอึดอัดกับใครสักคนหนึ่งนะถ้าเรารู้ว่าเราอึดอัดเราไม่สามารถที่จะสู้อะไรเดินออกห่างๆอยู่ไกลๆเลย นะหนีไปไกลๆเลยนะไม่ต้องอยู่ใกล้เลยนะครับเพราะมันเหมือนกับว่าอารมณ์คล้ายๆเราไม่สามารถงัดได้เหมือนเรามีปัญหานะครับกับหัวหน้างานเจ้าของบริษัทอะไรเงี้ยจะถูกจะผิดก็ไม่รู้อะนะแต่ว่าเขาบงการชีวิตเราได้อะนะครับเอาเป็นว่า อยู่ห่างๆดีที่สุดนะครับดีที่สุดเลยนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ นะครับจะเสริมเรื่องนี้ไงไพ่โหราศาสตร์ นะครับได้อาทิตย์ราหูก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะคนที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้หวังดีอะไรกับเราเนาะอาทิตย์ราหูเนี่ยเป็นคู่อิจฉานะครับคู่อิจฉาริษยานะครับให้ระมัดระวังดีๆนะครับคนที่เคยเป็นศัตรูแล้วเข้ามาทำดีกับเราในช่วงนี้ นะครับเพราะเราอาจจะมีได้ตำแหน่งหรือจะได้อะไรก็แล้วแต่นะก็อาจจะมาแบบ พูดให้เราตายใจนะครับพูดให้เรามีความรู้สึกเหมือนเป็นมิตรนู่นนี่นั่นทั้งที่เป็นคู่แข่งมาตลอดอันนี้ให้ระมัดระวังไว้นะครับเพราะว่าไพ่อธิกราหูเนี่ยเขาเรียกไม่ใช่ไพ่ที่หวังดีนะครับหวังดีประสงค์ร้ายโอ้โหหลายๆอย่างคือถ้าพลาดท่าเสียทีไปอันนี้ก็โดนแน่ๆนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับดาวก็ไม่ดีนะครับทั้งการเงินทั้งคู่สัญญาก็ตกมรณะก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับยังได้ไพ่ก็ไม่ดีเลยนะครับระมัดระวังครับเรื่องเงินเรื่องคู่สัญญาระมัดระวังให้ดีนะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะ ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคุณอุปถัมภ์ค้ำจุนอันนี้ดีนะแต่อีกภพหนึ่งไม่ดีนะครับมาจากราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับวินาศก็แปลว่ารับซ่อนเร้นนะครับปิดบังไม่เปิดเผยนะครับนะเอาละนะครับก็ดาวพระพุธเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับดีนะอยู่ตรงเนี้ย ทั้งเดือนเลยนะอันนี้แล้วก็เจอกับดาวพุธที่เป็นตัวเราได้คู่ ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำนะและยังเป็นถูกธาตุอีกนะครับตัวเองพุธศุกร์ก็เป็นธาตุน้ำอยู่ในราศีกรกฎก็ธาตุน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าคู่อสีติธาตุอยู่ในเรือนการงานอันนี้มีคนอุปถัมภ์เรื่องของหน้าที่การงานอยู่แล้วอันนี้ดีไม่มีปัญหานะครับโอกาสอะไรเข้ามาเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดมีดาวพุธเป็นกาลกินีระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญานิดนึงเพราะเขาว่าวินาศไปอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะครับให้ระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาให้ดีนะครับบางทีพูดให้ตายใจบางทีพูดให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย น่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้แต่จริงๆก็ไม่ได้หวังดีหรอกถ้าพูดเป็นกาลกินีนะอันนี้จะยุ่งนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับนารัตมุนีก็เรียนรู้กันไปนะครับนะเรียนรู้กันไปใครที่เข้ามาคนไหนดีก็ดีแล้วแต่ก็ดูไม่ใช่ว่าโอ้โหไป ปักใจว่าเขาหูมีน้ำใจดีอย่างงู้อย่างนี้นะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นการบ่งบอกว่าหนทางยังอีกยาวนานอ่ะไพ่นารัตมุนีน่ะไม่ใช่เดินทองแค่โลกอย่างเดียวนะอันนี้รอบจักรวาลนะ เดินรอบจักรวาลเลยนะเนี่ยเห็นดาวเสาร์เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเห็นไหมรอบจักรวาลนะดูกันไปนะครับมันยาวๆอ่ะมันไม่ได้แค่นี้หรอกนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ไงพระพุธนะให้เราระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาถ้าอยากจะประสบผลสำเร็จอะไรนะครับก็ต้องมีปิยวาจาคำพูดนะครับที่ดีนะครับคำพูดที่น่าเชื่อถือนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็สวดมนต์บูชานะครับพระพุธหน่อยสำหรับชาวราศี ตุลนะ17จบนะครับแบบบทย่อสั้นๆเนี่ยก็ไปดูใน ช่อง นะครับต่างๆเนี่ยลองไปดูนะครับคาถาบูชาประจำวันพุธนะท่องไปเลยสำหรับชาวราศีตุลเดี๋ยวคุณเฮงแน่ๆนะครับจะมีความสำเร็จมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนช่วยเหลือนะครับนะอารมณ์คล้ายๆกับสาริกาลิ้นทองนะครับอันนี้ให้คุณนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาว พฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิด นะครับพี่น้องท้องเดียวกันนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีน เราจะเรียกว่าภพอรินะครับที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจก็ต้องยอมรับนะครับว่าเพื่อนฝูงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สหชะนะครับไปอยู่ในเรือนมรณะคำว่าสหชะก็แปลว่าสังคมนั่นแหละ นะถ้าเป็นเพื่อนฝูงคนสนิทคนจริงอาจจะสร้างความลำบากใจนะเรื่องเงินเรื่องอะไรหลายๆอย่าง นะครับนะแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วเรา ดาวพฤหัสเวลาตกภพมรณะเราจะตัดสินใจเร็วจะไม่มีหลักการนะครับจะเชื่อเซนส์มากนะแล้วมันก็จะพังนะเชื่อเซนส์ไม่ได้นะเวลาพฤหัสตกมรณะเนี่ยนะเป็นพินทุบาท อังคารก็พินทุบาทนะเป็น8พฤหัสก็เป็นพินทุบาทนะเป็น8อันนี้ไม่ดีนะแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนอรินะอริมรณะถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็เจ้ากันไปแต่ถ้าเป็นการกินีนี่ระมัดระวังนะครับหนี้สินที่เกิดจากคู่ครองคู่สัญญาเพื่อนฝูง มีโอกาสที่จะทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นนะครับต้องมีสตินิดนึงนะจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะก็ถือว่าไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่ไม่ค่อยดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงอึดอดทนนะพระนางสุภัตราเนี่ยดูแลปกครองบ้านเมืองนะครับตัวคนเดียวนะครับหลังจากที่พระอรชรที่เป็นพระสวามีนะครับนะถูกเนรเทศนะครับไปอยู่ป่านะท่านต้องปกครองบ้านเมืองผู้หญิงตัวคนเดียวนะครับปกครองหมดเลยนะดูแลทั้งลูกดูแลทั้งอมาตย์โอ้โห สารพัดดูแลทั้งประชาชนโอ้โหเอาเรื่องอ่ะ อึดอดทนนะอย่างเดียวเลยนะครับถึงจะรอดพ้นเรื่องยุ่งวุ่นได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ซิว่าจะเสริมเรื่องนี้ยังไงไพ่โหราศาสตร์ได้อาทิตย์พุธศุกร์ก็ไพ่นี้ถือว่าเป็นไพ่ดีนะครับ อาทิตย์พุธนะครับเป็นคู่วิชาการอาทิตย์ศุกร์เป็นคู่สมพลพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุนะครับอันนี้ถือว่าดีนะส่วนใหญ่จะเน้นไปในเรื่องของการ นะครับเจรจาสื่อสารมีสตินะครับในการพูดนะครับแล้วก็ มีความยืดหยุ่นนะครับในเรื่องของผลประโยชน์นะครับในลักษณะต่างๆเนาะเพราะมันสัมพันธ์ดาวศุกร์ นะครับนะพุธก็เป็นธุรกิจการค้านะครับคือคุณได้ผมได้วินวินอย่างเงี้ยถือว่าจบนะครับปัญหาต่างๆมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่จะไปเอารัดเอาเปรียบกันหรืออะไรประมาณนี้ไม่ได้นะครับนะต้องระมัดระวังไว้หน่อยแค่นี้เองนะแต่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะก็มาช่วยเสริมให้มีสติมากขึ้นนั่นเองนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง ดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาวนะครับในราศีมังกรนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินนะครับหลักทรัพย์นะอสังหาริมทรัพย์นะครับสังหาริมทรัพย์เนาะดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับไปอยู่ในนะครับราศีกุมเนาะ เขาเรียกว่าพันธุปุตตะนะครับข้อสำหรับชาวราศีตุลนะครับจะเป็นลักษณะของการเรียนรู้ นะครับต่างๆได้ดีในช่วงนี้เลยนะครับเรียนรู้ต่างๆได้ดีนะครับบางคนก็ไปเรียนต่อในวุฒิที่สูงขึ้นนะครับนะแล้วบางคนก็ไปเรียนวิชาชีพต่างๆเสริมนะครับเพื่อมาพัฒนา นะครับตัวเองในลักษณะต่างๆเนาะบางคนก็เป็นสายในเรื่องของหลักทรัพย์นะครับพันธุปุตตะก็หลักทรัพย์งอกเงยเก็งกำไรได้อะไรหลายๆอย่างเนาะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับดาวเสาร์เนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรก็ถือว่าดีนะครับมีโอกาสได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับพันธุปุตตะเนี่ยก็มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งเรื่องหน้าที่การงานขยับขยายก็ถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูซินะครับว่าจะให้ดีดียิ่งขึ้นเนี่ยนะครับต้องทำนะครับลักษณะอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิ ได้ไพ่พุทธเจ้าเนาะ ก็คือไพ่ไม่เอาเปรียบกันนะจริงๆไพ่นี้เป็นไพ่ที่ปล่อยวางนะครับนะอะไรที่ มันผิด คันลองคอนธรรมหรือไม่ดีก็อยู่ห่างๆนะฮะนะบางทีเนี่ยเราก่อร่างสร้างตัวเรา จะประสบผลสำเร็จในชีวิตแต่ว่าการประสบผลสำเร็จของเราเนี่ยไปเบียดเบียนคนอื่นอันนี้มันก็ไม่ควรนะไม่เหมาะนะครับเพราะว่าในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะครับบุญทำกรรมแต่งมันยังมีอยู่นะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังนะก็เน้นในเรื่องของความถูกต้องนะครับนะเนี่ยก็จะสำเร็จได้โดยง่ายนะครับนะเพราะได้ไพ่พระพุทธเจ้านี่ก็คือเป็นไพ่ที่ไม่เอาเปรียบไม่เบียดเบียนนะครับแล้วคุณก็จะได้สิ่งดีๆกลับคืนขึ้นมานะหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับก็จะยิ่งทำให้เจริญก้าวหน้านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์นะครับได้อาทิตย์พฤหัสแล้วก็ศุกร์อันนี้ถือว่าดีนะครับนะก็นั่นแหละฮะนะคือทำอะไรถูกต้องคำรองของธรรมก็ไม่มีปัญหานะครับประสบผลสำเร็จแต่ถ้าเกิดทำอะไรที่มันผิดมันก็จะมีผลติดตัวเราไปในอนาคตนะอันนี้ก็นะแต่ถามว่าไพ่ดีไหมไพ่ดีมากนะครับอาทิตย์พฤหัสคู่มิตรนะครับอาทิตย์ศุกร์คู่สมพลพฤหัส นะครับศุกร์ก็เป็นคู่สุภเคราะห์นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะส่งผลนะครับให้ชาวราศีตุลคุณสามารถประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเรียนรู้ศึกษานะครับอะไรหลายๆอย่างนะครับถือว่าให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะครับเอาละต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะครับเราจะเรียกว่าปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไปอยู่ไหนก็ไปอยู่เนี่ยแหละครับในราศีมีนเนี่ยแหละนะเขาเรียกว่าปุตตะไปอรินะครับมี ลูกน้องนะก็ไม่ได้ดั่งใจเนาะ นะครับก็ไม่ควรที่จะรับพนักงานที่ ออกแนวราหูคือออกแนวแบบเกเรดื้ออะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่มีความรับผิดชอบนะก็อย่าไปรับลูกน้องแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบดาวอื่นก็รับได้นะ แล้วก็อย่าไปไว้ใจให้คนที่มีลักษณะแบบราหูอยู่ ร้านคนเดียวนะครับโดยที่ตัวเองไม่มีกล้องไม่มีระบบบัญชีที่แน่นอนนะครับอันนี้อาจจะมีปัญหาได้เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอริแล้วได้แบบราหูเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเขาจะพลิกแพลงนะครับเขาจะเป็นลักษณะแบบฉลาด นะเอาตัวรอดได้นะครับเราก็จะไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะก็ให้เรามาระวังไว้นิดนึงนะไม่ใช่ว่าพระราหูไม่ดีนะแต่ว่าพระราหูเนี่ยเวลาอยู่ในเรือนของ ภพไม่ดีเนี่ยมันจะมีปัญหาแล้วราหูที่อยู่ในเรือนอริเนี่ยเราเรียกว่าราหูผันธพลเป็นราหูที่ฉลาดที่สุด เก่งที่สุดนะ นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังคือเราไม่ทันเขาหรอกนะครับให้ระมัดระวังนะแล้วก็ถ้าไม่ได้มีระบบป้องกันอะไรที่ชัดเจนเนี่ยคุณก็จะเจอลักษณะตีสองหน้าต่อหน้าอย่างลับหลังนี่คือคนละเรื่องคนละราวเลยต้องติดกล้องต้องอะไรนะถึงจะปลอดภัยครับสำหรับชาวราศีตุลต่อหน้าพูดดีโอ้ยกมือไหว้อย่างงู้นอย่างนี้ลับหลังนี่โอ้โหเละ นะนินทาว่าร้ายสารพัดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่หนุมานนะครับนะคือไพ่ใบนี้ก็คือไพ่หนุมานเนี่ยถ้าเรามีระบบป้องกันที่ชัดเจนก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะชิลๆได้เลยนะครับการที่เราเล่น ดนตรีนี่คือชิลแล้วนะครับแต่ว่าที่หน้าแดงก็คือกังวลเหมือนมาเตือนนะว่าอย่าทำอะไรที่มันแบบชิลจนเกินไปนะต้องมีการป้องกันที่แน่นอนนะแล้วเรามีเป้าหมายไว้นะอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคือถ้าเกิดคุณไม่ประมาทสักอย่างนะทำเหตุปัจจัยให้มันสมบูรณ์ก็ไม่มีปัญหาอะไรบุตรหลานลูกหลานก็ยังไงก็เอาอยู่นะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนช่องของอาจารย์เกตเก้านะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับตามช่องทาง Super Thanks นะก็จะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกตเก้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ